แจกสูตรน้ำปลาพริกทำง่ายอร่อยมาก มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมีหอมแดงครับนี่เลย และก็ตัวนี้ครับพริกจินดาเขียวครับ แนะนำให้ใช้พริกจินดาเขียวนะครับเพราะถ้าใช้สีแดงจะเผ็ดเกินไปแล้วก็มีความหอมน้อยกว่า หรือถ้าใช้เป็นพริกขี้หนูสวนสีเขียวก็ได้ แต่ก็อาจจะเผ็ดเกินไปเหมือนกันพริกจินดาเขียวนี่กำลังดีสามารถเคี้ยวพริกไปได้เลยครับ วันนี้ก็ง่ายๆครับ ผมก็จะเอาตัวหอมนะครับ มาสับด้วยที่สับมือเพราะว่าไม่อยากซอยครับมันแสบตาแล้วก็พริกเหมือนกันครับสับไปได้เลยแบบนี้จะทำให้เราทำง่ายขึ้น ได้ความละเอียดความหยาบอยู่ที่เราดึงเลยครับ ดึงเยอะก็ละเอียดเยอะดึงน้อยก็ละเอียดน้อยแค่นี้ดึง ชอบละเอียดมากก็ดึงเยอะๆดึงเยอะๆก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะครับแต่ถ้าเอาหยาบๆแบบน้ำปลาพริกพอเคี้ยวได้ก็ประมาณนี้ก็ได้อ่ะผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม โอเคแค่นี้เองง่ายมาก ไม่ต้องกลัวเลอะมือ ไม่ต้องกลัวแสบตา ไม่ต้องกลัวกระเด็น แล้วก็ใส่ลงไปครับแบบนี้นี่ก็จะได้ทั้งหอมแดงนะครับ หรือใครจะชอบกระเทียมก็เพิ่มกระเทียมไปก็ได้ แล้วก็เคล็ดลับความอร่อยเลยนี่ผมแนะนำตัวนี้โหนี่ใช้จะหมดและอร่อยมาก ซอสน้ำปลาตาเชฟบุ๊คถ้าทำน้ำปลาพริกไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย และที่สำคัญคืออร่อยแบบไม่ต้องปรุง ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารฟอกสีเลยครับผม บอกได้เลยว่าอร่อยรสชาติกลมกล่อมนะครับ จะใส่ทำน้ำปลาพริกแบบนี้จะเอาไปจิ้มปลาเอาไปทำน้ำยำมะม่วงนะครับ เอาไปราดปลาเอาไปเหยาะไข่ คืออร่อยมากเอาไปปรุงอาหารอร่อยมากครับผม เสร็จแล้วแค่นี้เราได้น้ำปลาพริกแล้วน่ากินมากๆนะครับ สูตรนี้รับรองว่าคุณเอาไปทำเองที่บ้านได้ คนให้เข้ากันนิดนึงแล้วผมจะตักให้ดูนะครับ ให้ดูสีสันความเข้มข้นของซอสเราเนาะ ต่อไปน้ำปลาพริกนะ ไม่ต้องไปหาสูตรให้วุ่นวายนะครับ จบเลยแบบนี้ ถ้าใครชอบติดเปรี้ยวก็คือบีบมะนาวหน่อยนึงได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะครบรสมากแล้วครับผมเนี่ย เสร็จแล้วครับผม น้ำปลาพริกอร่อยๆทำง่ายๆ เพียงแค่มีซอสน้ำปลาตาเชฟบุ๊คครับ